เมื่อก่อนนะการปลูกผม มันค่อนข้างที่จะไปถึงยากเนาะเพราะราคามันแพงถึงตอนเนี้ยราคามันจะอาจจะไม่แพงมากแล้วก็มันเป็นสิ่งที่เอื้อมได้ความสวยกับผู้หญิงมันคู่กันอยู่แล้วค่ะถ้ามันทำให้เรามั่นใจเพิ่มมากขึ้นยังไงเราก็ต้องยอมอะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะชื่อแอนนะคะตอนนี้อายุ35ปีค่ะอาชีพเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจค่ะคือตอนนี้อะค่ะผมค่อนข้างบางอะค่ะเนื่องจากกรรมพันธุ์นะคะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกไม่มีความมั่นใจเนื่องจากอาชีพของเราอะค่ะเป็นอาชีพที่ต้องพบปะกับลูกค้าพูดคุยกับลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราขาดความมั่นใจค่ะมันจะทำให้เราแบบทำงานได้ไม่ค่อยดีมากอะค่ะส่วนหลักๆ มันเหมือนมันใช้ชีวิตยากอะค่ะคือตื่นเช้ามาเราต้องมาคอยเซ็ตผมยังไงให้มันรู้สึกโอเคก่อนออกจากบ้านอย่างเงี้ยค่ะเวลาไปเที่ยวไปที่ไหนเราก็มันจะทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจอะค่ะหรือว่ารับประทานวิตามินที่เป็นพวกไบโอตินอะไรพวกนี้แต่มันก็ต้องค่อนข้างใช้เวลาค่ะกว่าจะเห็นผลเนาะคือสไลด์เล่นเฟซไปเรื่อยๆแล้วก็เขาก็ขึ้นมาเข้าไปอ่านรีวิวค่ะก็ส่วนใหญ่เข้าไปดูรีวิวแล้วมันก็ค่อนข้างโอเคเนาะเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันก็ไป ไกลแล้วมัน สามารถเห็นผลได้เลยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะลองดูค่ะ ค่ะเดี๋ยวยังไงต้องขออนุญาตเข้าไปพบคุณหมอแล้วนะคะยังไงขอเป็นกำลังใจให้กับผู้หญิงทุกคนที่เรามีปัญหาเรื่องผมนะคะขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะแล้วยิ่งเริ่มเร็วมันก็ยิ่งดีค่ะเราจะได้สวย